Headshot Headshot ครับก็สวัสดีนะครับ วันนี้ก็จะมาทดสอบเล่นเกม PUBG นะครับ โดยใช้เมาส์กับคีย์บอร์ด แล้วก็ตัวแปลงตัวนี้นะครับผม ถ้าเกิดว่าใครมีมือถือก็ใช้กับมือถือได้นะครับ ตัวนี้นะครับมันจะมีแท่นวางมือถือในตัวนะครับ สามารถวางมือถือแบบนี้ได้เลยนะฮะ แต่สำหรับผมผมจะใช้ตัวแท็บเล็ตตัวนี้นะครับ เป็นแท็บเล็ตจีนนะฮะ จะเป็นยี่ห้อ Alldocube iPlay ห้าสิบ นะครับ พอดีเล่นจบไปแมตช์หนึ่งนะฮะ ก็แพ้ไป เจ็ดสิบเจ็ดต่อแปดสิบ อ๋อเดี๋ยวเล่นใหม่เลยนะ ความจริงมันเล่นได้ทุกโหมดเลยนะครับ ไม่จำเป็นต้องเป็นโหมด Deathmatch นะครับ โหมด Battle Royale ก็เล่นได้เนี่ย แต่อันนี้ผมอยากจะเล่นแบบมันจะได้จบไวหน่อย นี่ แล้วไปทางไหนวะเนี่ย
Team match. Let's go.
Blue team has scored for the first time.
เฮ้ย กระสุนหมด ลืมรีโหลด กระโดดซะลอยตัวเลย บุกบุก โอ้ยเยอะจังวะ ตายดีกว่าวะ เดี๋ยวก่อน มันมองผ่านกล้องนะฮะ มันมองไม่เห็นเท่าไหร่
Killing spree for the red team.
Headshot Headshot
The red team
เอ้าจากมาจากไหน
unstoppable.
ดีมันมองผ่านกล้องเลยครับ มันมองเห็นเป้าไม่ค่อยถนัด
Attack the mark.
ก็ถือว่าได้เปรียบอยู่นะ เห็นไหมฮะ มองมาเห็นแล้ว เฮ้ย กระสุนหมด Reload ก่อน reload ก่อน reload ก่อน เสียเปรียบนะฮะอุตส่าห์ได้ยิงจ่อๆเมื่อกี้ยิงไม่ออกเลย นี่ฮะยิงแบบนี้ฮะโอ้โห โคตรแม่นเลยฮะ คือแบบ ไม่ต้อง ควงสี่นิ้วห้านิ้ว สาดไปเลยแล้วก็กด R reload
Attack the mark.
โอ้โห เฮ้ย reload ทำไมไม่ reload ทำไมตรงนี้ ดูก่อนผมมองผ่านกล้องมองไม่เห็น เดี๋ยวก่อน โอ้โห ตายเถอะแบบนี้ เดี๋ยวก่อนมันมันมั่วไปหมดแล้ว สูสีอยู่สูสีอยู่
Killing spree for the red team.
โอ้โหโอ้โหขว้างระเบิดใส่พวกเดียวกัน อ่าดูเหอะ อันนี้ก็นิ่ง ก็เข้ามาสิครับผม โคตรสูสีเลยฮะ ยิงกันตะบั้นหันแหละ ใจเย็นๆฮะ ไม่เล่นนานแล้ว
Half of the match is over, and the red team is in the lead. Killing spree for the blue team!
เอ้ย ซัดไปสิบเจ็ดตัวแล้ว โอ้อีกสองตัวจะเสมอ โอ้โห
The red team
นำไปไกลละ
about to win.
นำไปไกลแล้วโอกาสชนะ
Killing spree for the red team.
ยิงไปตั้งเยอะเพื่อนไม่ช่วยกันเลย เยอะสุดแล้วยิงได้เยอะสุดแล้วโอเค ก็เล่นให้ดูประมาณนี้ ก็ถือว่าเล่นได้ดีนะครับใช้ตัวแปลงตัวนี้นะครับได้ทั้งมือถือนะครับแล้วก็แท็บเล็ตนะครับใช้ได้หมดเลยนะครับ สนใจซื้อก็ต่อมาได้นะครับทาง Facebook JOYPADBOY นะครับสวัสดีครับ